สำหรับในเกมนี้นะคะ ก็คงถูกใจสายที่ชื่นชอบการฟังเพลงเป็นอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะมามันกับการยิงมันไปกับการฟังเพลง แล้วก็ยิงตามจังหวะของเสียงเพลงนั่นเองนะคะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมแนว shooting ยิงมันที่เราต้องอาศัยจังหวะเสียงเพลงในการยิงจัดการเหล่าศัตรูฝ่ายตรงข้ามนั่นเองค่ะ และก็เกมนี้เนี่ยมีชื่อว่าเกม BlasterBeat นั่นเองซึ่งในวันนี้นะคะทาง Ing VisualGamerTH เนี่ยจะมาแนะนำกันนะคะว่าเกมนี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นอย่างไร โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จัดการไปแล้ว1ตัว มันจะมีแถบตรงกลางนะคะ คือเวลาถ้าเพลงมันเป็นจังหวะค่ะ แล้วมันจะให้เรากดเป็นลูกศรต่างๆ ซึ่งไอ้ลูกศรที่มันเข้ามาใน เลนตรงกลางเนี่ยก็คือจะเป็นจังหวะให้เราสามารถกดยิงเหล่าศัตรูได้นั่นเองค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกมพวก music ทั่วไปเนี่ยมันจะต้องกดลูกศรในการทำคะแนนกันเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราจะมาทำคะแนนด้วยการยิงเหล่าศัตรูเป็นจังหวะเพลงนั่นเองค่ะ จัดการไปแล้ว2ตัว อุ้ยเพลงนี้คือดู soft มาก เพลงเมื่อกี้มันเร็วไปหน่อยนะคะ โอ้ย ฝั่งนู้นเขาน่าจะฟังเพลงกันมา แบบมันชินหูกันแล้วอะ โอ้โห โอ้โห โอ้ย นี่ตรงนี้รัวรัวรัวตืดตืดอาหอ โอ้โห ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเราจำเพลงได้เนี่ย มันก็ได้เปรียบนะ เพลงนี้มันจะมีแถบให้เรากดค้างยาวนะ ซึ่งเราสามารถชาร์จเล็งยิงได้นะคะ โอ้ย จัดการไปแล้วอีกหนึ่งตัวสุดยอดเลยค่ะ นี่เราก็ไถไปตามรางก่อนเพิ่ม speed นะคะ ไถไปเลย มันก็จะมี item ต่างๆให้เราได้เก็บกันนะคะ โอ้ยดู โอ้ย จะบอกว่าในแต่ละแมตช์เนี่ยก็คือมันจะจุผู้เล่นได้ถึง10คนกันเลยนะ ก็ทุกคนเนี่ยจะต้องมายิงต่อสู้กันเพื่อเก็บคะแนนนะคะ ใครได้คะแนนมากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะนะคะ จะมีการจัดอันดับหลังแมตช์เกมนี้นั่นเอง อุ้ย นี่ชนะแล้ว โอ้เพลงนี้ค่อนข้างช้านะคะ นี่ไง โอ้ สำหรับเกมนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ใส่หูฟังในการเล่นนะคะ เราจะได้จับจังหวะเพลง เอ้า ทำไมตกลงไปข้างล่าง ก็ต้องระวังกันหน่อยนะ ด้วยความที่สเก็ตบอร์ดมันค่อนข้างลื่นมากเลยนะคะเนี่ย โอ้ย ในระหว่างที่เพลงมันยังไม่ขึ้นนั้น ทุกคนก็ใช้ดาบกันไปก่อนได้ นี่เราสามารถใช้ skill ได้นะคะ ก็คือกด Q นะ แต่ว่า skill มันก็จะมีการ delay ด้วยนะคะ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห อีกนิดเดียวมันจะตายแล้ว ไม่ยอมตาย นี่จัดการไป2ตัว นี่จัดการไป นี่ โอ้โหเขาสวนมาด้วยการชาร์จยิง แรงมาก โอ้ยตอนนี้ก็ตัดสินกันไปแล้วนะคะ เราได้ที่7โอ้โหไม่ติดในอันดับนะคะซึ่งในอันดับนี้เนี่ยเขาก็จะนับแค่4อันดับเท่านั้นนะคะ สำหรับเกมนี้เนี่ยก็ถือว่ามีธีมเกมที่ดูน่าสนใจแล้วก็แปลกแหวกแนวไปจากเกม shooting แนวอื่นๆเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าต้องอาศัยเสียงจังหวะเพลงในการเล่นนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปลุยกันในด่านต่อไปเนี่ยเดี๋ยวอิงขอมาดูเมนูที่น่าสนใจกันบ้างก็คือ ตัว Customize นะคะซึ่ง Customize เนี่ยเราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้นั่นเองค่ะเราจะเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะอันนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นตัวละคร standard ของเขาที่เขา มีให้เราเลือกใช้กันนะคะโดยเกมนี้เนี่ยมันก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะคะก็เลย หยิบมาแนะนำกันก่อนนะคะซึ่งอันนี้เป็นตัวละครผู้ชายเนี่ยจะมี skin ชุดเสื้อผ้าให้เลือกสวมใส่กันนะคะตอนนี้มีปลดล็อกอยู่ประมาณ3ตัวด้วยกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเป็นผู้หญิงเนี่ยก็สามารถเลือกชุดปรับแต่งกันได้เลยนะคะอันนี้อุ้ยอันนี้สีส้มสวย ส่วนหัวเนี่ยก็สามารถปรับแต่งได้นะคะตามนี้เลย ใส่ให้มันเข้าชุดเลยดีกว่า backpack ด้านหลังก็มีนะคะแต่อาจจะต้องเก็บเลเวลเพื่อปลดล็อกของแต่ละชิ้นกันไป ดาบก็มีให้เลือกปลดล็อกกันนะคะสวยงามมากเอาอันนี้ดีกว่าโอ้โหดูสีสัน สวยแล้วก็ ดูเป็นสีแบบออกสีรุ้งเลยค่ะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็เป็นสเก็ตบอร์ดนะคะสเก็ตบอร์ดเนี่ยก็สามารถไว้ใช้ในแต่ละด่านได้นั่นเอง ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็น อาวุธนะคะเราสามารถเลือกใช้ได้นะอันนี้จะเป็นปืนไรเฟิลนะคะ อันนี้ปืนไรเฟิลเนี่ยสามารถยิงรัวได้แล้วก็เป็น plasma gun plasma gun ก็เอาไว้แบบชาร์จยิงส่วนรีวอลเวอร์เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยหลายๆคนใช้กันนะคะเพราะว่า damage มันสูงกว่าตัวอื่นเลยเดี๋ยวเราอาจจะลองเลือกใช้ตัวรีวอลเวอร์มากกว่าลองดูก่อนนะคะ แล้วก็ตัวละครของเราเนี่ยจะมี ability หรือว่า skill นั่นเองค่ะเราสามารถกดใช้ skill ได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีปลดล็อกกันอยู่2แบบก็คือเป็น Sound Punch นะคะกด G ไปแล้วมันก็จะปล่อยพลังออกไปจัดการศัตรูได้นั่นเองแล้วก็หรือว่าจะเลือกเป็นคายข้อ ตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นการฟันด้วยไฟนั่นเองค่ะ damage มันก็จะรุนแรงกว่านะคะเดี๋ยวลองเลือกไปอันนี้ดีกว่าเผื่อว่าเราโดนลุมแล้วก็กดใช้ skill ได้อีกอันนึงจะเป็น perk ค่ะ perk ติดตัวนะคะอันนี้เราสามารถเลือกได้เหมือนกันนะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเขาปลดล็อกมาให้2อย่างคือเป็นตัว perk heal กับ Swordsman ก็เพิ่มอัตราการฟันอีก 50% นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยกันข้างในกันต่อเลยนะคะตอนนี้เนี่ยเกมน่าจะเริ่มกันแล้วโอ้โหเพลงมันมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย เพลงเป็นอย่างนี้ตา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 โอ้โหมันมากป๊าบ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 อ้าวจับจังหวะกันให้ดีๆเลยนะคะเพราะถ้าเกิดว่าเราจับจังหวะไม่ดีเนี่ยยิงไม่ออกนะอย่างที่บอก ตึ๊บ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  <laughs> มันมากจริงๆเลยเพลงชอบเล่นแบบจังหวะเร็วนะเพราะว่าจะได้ยิงกันเร็วๆหน่อยนะคะอู้จัดการไปแล้ว2ตัวเดี๋ยวหลบก่อนตรงกลางนี้เนี่ยมันจะมี drop เกี่ยวกับปืนนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่แน่โอ้โหสไลด์ไม่ทันนะคะเมื่อกี้อุตส่าห์เก็บปืนได้แล้ว มามามาสู่เจ้าสู่เจ้ามาให้ข้าหน่อย ปึ๊บ โอ้โหหลบกันไปก่อน โอ้ยเก็บเลือดได้แล้วเก็บเลือดได้แล้วมาแล้วนะคะตอนนี้ นี่เราก็ยิงแจมคนอื่นเขานะ นี่ใช้ดาบฟันไปด้วย ใครที่ชอบยิงเองเนี่ยอาจจะขัดใจกันนิดนึงได้นะเพราะว่าต้องฟังเพลงนะ จัดการไปแล้วตัวหนึ่ง นี่โอ้โหกว่าจะได้นะคะ ไปเอาเลือดกันก่อนดีกว่า ต้องจับจังหวะกันไว้ให้ดี โอ้โหไปนู่นไปนู่นแล้วไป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  โอ้ยโอ้โหโอ้ยโดนกันอย่างตะลึมเลยคราวนี้ เกมนี้มันยังเล่นเป็นทีมไม่ได้นะคะอาจต้องเล่นคนเดียวไปก่อนนะ เล่นแบบ free for all โอ้โหการจับจังหวะเพลงนี่ถือว่ายากจริงๆเลยนะคะเนี่ย แค่ยิงเฉยๆก็ลำบากแล้วนะคะโอ้ยได้ที่7เหมือนเดิมเท่าเดิมเลย คือสำหรับอิงอ่ะต้องบอกว่าคืออิงอ่ะเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแนว music มากเลยนะคะแล้วก็มาเจอเกมยิงแบบนี้เนี่ยก็โอ้โหรู้สึกว่ามันผสมผสานกันได้อย่างดีนะคะ ก็ถือว่าเกมนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างถูกใจอิงค่ะ แต่นั่นแหละด้วยความที่ตัวเกมนี้เนี่ยเขายังเพิ่งเปิดนะคะยังไงก็อาจจะมีการอัปเดตใหม่ๆในอนาคตอีกนะคะ ต้องบอกนะคะว่าเกมนี้เนี่ยนอกจากว่าโหมดการเล่นมันมีแค่อย่างเดียวแล้วเนาะแต่ความพิเศษของเขาก็คือมันจะมีด่านให้เราเล่น เหมือนกับว่าเราสามารถเลือกด่านตอนที่เราสร้างห้องได้นะคะก็มีด่านหลากหลายแบบเลยนะให้เราไปลุยกันนะคะ เดี๋ยวเราตามหาเพื่อนก่อนไปไหนแล้วเนี่ยเพื่อน ตึ๊ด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 ตึ้งเอ้ยนี่ไงมันต้องแบบจับจังหวะเพลงนะคะ โอ้ยไม่ตายด้วยอ่ะ พยายามยิงแล้วอ่ะหนังเหนียวจริงๆเลยก็จะตาย ตึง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 โอ้โหไม่ได้เลยเมื่อกี้กดไม่ทันนะคะ ถ้าเรากดไม่ทันก็ถือว่า miss ไปนั่นเองนะใครที่เคยเล่นเกมแบบแนว music นะคะก็อาจจะมองออกนะคะว่าการ miss มันคือยังไงนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหจัดการได้แล้วนี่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  โอ้โหจังหวะเมื่อกี้คือมันเป็นการเบิ้ลนะ นี่แน่ นี่แน่จัดการไปแล้วตึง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 นี่ <laughs> มันชาร์จยิง โอ้โหเขาไม่ตายซะด้วย นี่จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนโอ้โหแล้วก็โดนยิงเหมือนกัน เอ้ยโอ้โหไม่ตาย ตอนที่เขาให้กดลากยาวเนี่ยเรากดไปก่อนนะ นี่แน่ โดนฟันไปเลย อยู่บนนี้ดีกว่าโอ้โห เข้าไปบวกเข้าไปบวกเข้าไปบวก เปลี่ยนเพลงใหม่ละเข้าไปบวกจบเจ็บจบเจ็บเจ็บเจ็บนี่ โอ้โหไม่ตายซะด้วย โอ้ยโอ้โหถลายไปไหนนะครับเนี่ย <laughs> ถลายไปโน่นแล้ว เร็วมาก เนี่ย เอาละ อุ้ยมาเพลงมา ตึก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 โอ้ย โอ้ยโดนเข้าเต็มๆนี่ จับจังหวะเพลงให้ดีแล้วก็กดไปเลยนะคะ โอ้โหปืนเขาแรงมากเลยจริงๆ น่า เติร์ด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 นี่ <laughs> เพลงมันมันมากเลยนะคะเนี่ยใครเป็นคนเลือกเพลงดีเจห้องนี้แบบว่าเหมือนกับอยู่ในดิสโกเทคเลยก็ว่าได้อุ้ยหนีก่อนหนีก่อนโอ้โหหนีเสือป่าจระเข้จ้าถอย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 เพลงมาแล้วถ้าเพลงมาเราค่อยบู๊ เอาละคราวนี้เราต้องบูทกันก่อน นี่ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น item ในการเพิ่มเลือดนะคะเก็บให้หมดเลยอย่าให้เขาเก็บ นู่นนู่น ยิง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  จัดการได้ เอ้ย เพลงก็มันตอนนี้ใจเต้นตุ่มตุ่มต่อมไปหมดเลยจ้าอุ้ย spear มาแล้วว้ายอุ้ยไม่ทันมีคนเอา spear ไปแล้ว โอ้โหอย่างที่บอกนะคะคือในแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมีพวกอุปกรณ์ให้เราได้เก็บกันด้วยนะเป็นพวก spear หรือว่าปืนใหญ่นั่นเอง แม่คราวนี้นะคะ พี่อิงก็สามารถติด1ใน3ได้แล้วนั่นเอง สุดยอดเลยจริงๆ นี่มีอิงด้วยนะคะ อันดับ3เป็นของเรานะคะ ถึงแม้ว่าสกอร์มันจะห่างกันมากเลยจริงๆ เอาละค่ะ และในวันนี้เนี่ย อิงก็พาทุกคนได้มาเห็นเกมนี้กันแล้วนะคะ เกมนี้ก็มีชื่อว่า BlasterBeat นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถไปหาโหลดกันได้ใน Steam เลยนะคะ แถมเกมนี้เนี่ยก็ยังเป็นเกมฟรี สามารถโหลดกันฟรีๆไม่ต้องเสียเงินไปเล่นกันได้เลยนะคะ ใครที่เป็นสิงเกม shooting หรือว่าชอบแบบฟังเพลงไปด้วยเล่นเกมไปด้วยนะคะ ก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะ แล้วก็สำหรับในคลิปต่อไปอิงจะมาแนะนำเกมอะไรนะคะ ต้องมาติดตามชมกันด้วย แล้วก็ฝากติดตามช่อง VisualGamerTH กันด้วยนะคะ มาคอมเมนต์บอกอิงกันด้วยนะว่าคลิปนี้เกมนี้เนี่ยมันน่าสนใจอย่างไรบ้างดูแล้วอยากเล่นกันบ้างไหมนะคะสำหรับในคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะทุกๆคนบ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะ